รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำหัวหน้าส่วนราชการติดตามการให้ความช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตมะม่วง ซึ่งตอนนี้มีผู้รับซื้อผลผลิตเรียบร้อยแล้วค่ะ นายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายอำเภอวังทองและหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ติดตามการให้ความช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตมะม่วงของเกษตรกรที่ประสบปัญหา จากกรณีที่ไม่มีพ่อค้ามารับซื้อผลผลิตตามที่ได้ตกลงกันไว้ เหมือนทุกปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นทำให้เกษตรกรไม่สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ จึงได้ร้องขอให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาให้ความดูแลช่วยเหลือ ซึ่งในขณะนี้ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกได้ประสานกับบริษัทที่สนใจมารับซื้อผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในราคากิโลกรัมละ 18 บาทจำนวน 4 ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แน่นอนครับว่าสร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรที่ประสบปัญหาเป็นอย่างมาก โดยเกษตรกรเองขอบคุณหน่วยงานภาครัฐนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือดำเนินการ ตามคำแนะนำที่ให้เกษตรกรกลุ่มนี้ไปขึ้นเกษตรกรตามระบบหรือว่าทะเบียนเกษตรกรนั่นแหละครับเข้าร่วมกลุ่มผู้ผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ที่มีคุณภาพต่อไป รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ย้ำให้เกษตรกรไปขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐอย่างถูกต้อง เพราะถ้าหากเกิดประสบปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือและได้รับคำแนะนำด้านต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งพร้อมจะให้บริการประชาชนและเกษตรกรทุกรายนะครับ
ครับ ก็ในสถานการณ์ที่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับแล้วก็น้ำดอกไม้สีทองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราออกสู่ตลาด ซึ่งในระยะแรกเนี่ยนะครับราคาของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดนะครับก็เป็นที่พึงพอใจของเกษตรกร แล้วก็แต่ว่าก็ยังมีที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เนื่องจากว่าเกษตรกร รายย่อยบางรายเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ในระบบ ที่ไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรนะครับก็มีการขายเองเพราะราคาดีอยู่นะครับแล้วก็การดำเนินการทางกลไกการตลาดเนี่ยนะครับทางผู้รับซื้อผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยก็มีการติดต่อกับ เครือข่ายเกษตรกรที่เขาเป็นแปลงใหญ่แล้วก็มีสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินมะปรางวังทองวัดโบสถ์เนี่ยนะครับก็อยู่ใน การในความสนใจของราคาตลาดเนี่ยก็เป็นไปที่พึงพอใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่างที่นำเรียนไปเมื่อกี้ว่าก็พอเกษตรกรรายย่อยเนี่ยนะครับไม่อยู่ในระบบแปลงใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็หลังจากที่ขายมะม่วงไป ให้กับผู้ประกอบการคัดเกรดไปเรียบร้อยก็เหลือที่อาจจะตกเกรดบ้างหรือออกมาในระยะ ช่วงนี้นะครับซึ่งก็เป็นช่วงท้ายๆของฤดูมะม่วงแล้วเนี่ยนะครับก็